ดูใกล้แล้วจำเอาจำเอาแล้ว เห็นสาวๆดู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  ถึงนาน เพราะว่าไม่ได้มาหาก็เป็นอย่างนี้แหละดูทำ ดูอ้อนอ้อน ไม่แปลงเรียกเลยบอกว่าไปอยู่อะไรกับน้องดาวมานี่เขาว่าดู บอกว่า สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ดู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 ขัดอาบน้ำอู้อู้ อู้ มวนเท หืม มีความสุขเทมีคนอาบน้ำให้เอาอีกแล้วขโมยอีกแล้วขโมยอีกแล้ว นู่นจอมขโมยจอมขโมย ดูท่าดูท่า โอ้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกมาในแม่ฝนเอ้ยดูดู ดู วันนี้อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆนี่จะไปไหนนี่อาบน้ำหล่อๆนี่ฮะ จะไปเดินเที่ยวสักหน่อย จะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วบอกว่าจะพาไปเที่ยวเนี่ย เพราะว่าจะพาไปเที่ยวนี่ไม่ได้เลย เอาขอคันคันคันขอถูหน่อยแป๊บนึง อ่ะถูก่อนลูกถูก่อน ถูหน้าโลโลด้วย
เดินมาเดินมาเดินถอยเดินหลังมา
ไปแล้ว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  ดูดูดูส่งหนุ่มสาวดู เห็นพ่อไปเอาอาหารมาให้ วันนี้ได้กินอาหารเสริมวันนี้ เอาเอา ไม่ทันพี่ธง โอ้ให้ให้ดาวเรืองกินด้วยลูกให้ดาวเรืองกินด้วย แบ่งกันแบ่งกันแน่ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะนี่แต่พี่ทองได้กินบ่อยๆอยู่ เนาะ เคยสิปะบ่อ้อยเข้าปากแล้ว ขนาดพี่ทองกินประจำดาวเรืองยังไม่ค่อยได้กินเลย
มามามา
สงสารดาวเรืองหน่อยไปได้นี่นี่นี่เอาเอาให้ได้ลูก <laughs> บ่ยอมครับบ่ยอม บ่ยอม
เดี๋ยวไปเอาให้
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็เอามาให้ก็เอามาให้โพดโพด ดูเขาไม่ยอม ได้นิดเดียวก็เอา แน่บอกว่าญาติเพิ่นกันยังวะ เดี๋ยวเขาให้กินลูกเดี๋ยวเขาให้กิน นู่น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 เห็นพ่อไปเอามา ดู
ยังเลย
มองมองตามแล้วมองตามแล้วไม่ง้อก็ได้พี่ทอง ไม่ง้อหรอก
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยกินใหม่ตอนเย็นค่อยกินใหม่อ๋อ
นู่น นู่นนู่นนู่นดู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 
มาต้องมาต้องมามา
โอ้
ไปจะขอคอยยี่เสือ
ให้ดาวเรืองกินด้วยตัวเองอ่ะได้กินประจำ
มาท้องมา มามามา
มาพาไปเที่ยวมา
กินใบสองมา
เร็วเร็วพาไปเที่ยว
รอนี่รถขายใหญ่มาแล้ว
ยังไม่กลัวไม่กลัว
มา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 
เบานี่บอกว่าแค่นี้จิบจิบ
โยให้ธรรมดาจะกินหญ้าเนี่ยวันนี้ไม่กินเลยกินกินต้นกินต้นไม้
เอา
ดู
ก็บอกว่าเปลี่ยนอาหารเนาะ
ดูดู
หลายวันแล้ว
ดู
แล้วว่าวันนี้ได้กินอาหารเสริมอร่อย
เออ โอ้
อะไรขึ้นช้างแค่นี้ก็โอย
เจ็บแขนเจ็บแขน
โอ้
ไป
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน พูดใหม่สิว่าอะไรนะ
กล้วย ปลูกกล้วยไว้ให้นกกิน ไม่ได้ไว้ให้ช้างกินได้ให้นกกินเพราะว่า
เอาเถอะ
ช้างเรามีแล้วก็เลย เขาว่าให้นกกินไว้หนึ่งเครือ
เครือหนึ่งมีกี่หวี
เครือหนึ่ง
ฮะ
ไม่ต้องนับหวีนับเครือ
นับเครือเอาใช่ไหม
ไม่ต้องนับหวี นับหวีไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเยอะนับไม่ทั่ว นับไม่ครบ
นับไม่ครบเพราะว่าเขาคุยนักคุยหนาเขาบอกว่าเขาปลูกกล้วยเยอะค่ะเยอะ
แล้วก็ปลูกเยอะเลยอ้อมบ้านอ้อมสวนอยู่
ปลูกอ้อมบ้านแต่เครือหนึ่งมีหนึ่งหวี
เอ้ย
เครือยาวยาว
อันนั้นหลานมัน
แต่ก็มีหนึ่งหวี
อันนั้นหลานมัน
ร้านอะไรร้านกล้วย
หลานกล้วย
โอ้ มีร้านกล้วยด้วย มีพ่อแม่แล้วยังไม่อันนี้ยังมีร้านกล้วยอีก
หลานมันหลานกล้วย
โอ้พี่ทองโดนเอฟเฟกต์ แม่เอาไปฝากคนอื่นหน่อยบ่ทอง ฮะ
ไม่ไปฝากหรอก
กิน
เดียวตัวเองก็กินให้อิ่มก่อนเถอะ
กินเอาแต่คนเดียวเลย
อืม เอายังไงครับลูกพี่
ดูดูดูพี่แซมมองหน้า
ลูกพี่ว่าไงครับ
เฮ้ย แซมเห็นพี่ทองเดินผ่านมองหน้าเลย
ไหนอยากไปจับงาจังเห็นเขาจับงากันได้อยู่ตกมันเขาว่า
ฮะ เนาะ เหมือนไม่เคยรู้จักกันเลยมองหน้าเนี่ย
เอ๊ะ
ฮะ อยากเดินด้วยดิ ไม่ได้เดินหลายวันแล้ว เร็ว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 เดินเร็วเร็วไปหาจันเจ้าดีกว่า ไปเดินออกกำลังกายหาจันเจ้าดีกว่าเร็ว
ไม่ได้เดินนานแล้วพี่ทองบอก แข้งขาแบบไม่ค่อยเส้นสายไม่ค่อยยืด
เส้นสายมันตึงใช่ไหม
ตึง
แต่ถ้าเดินเร็วแม่หน่อยเย้จะเดินไม่ทัน ดูใกล้แล้วจำเอาจำเอาแล้ว เห็นสาวๆดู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  เฮ้ย เขาจะเป็นอะไรเป็นจ่าเป็นจ่าอะไรนะ
จาขนม
ไม่ใช่จ่าพนม
ไม่ใช่จ่าพนมแต่เป็นจ่าขนม จ่าขนม
ทำเป็นกูอวดเก่ง
ภาษาไทยภาษาสวยจาขนมเขาเรียกว่ากินขนมเลย
นู่นนู่น
อะไรจ้า
นู่น นู่นอุ้มบุญบอกว่าเอาไปด้วยไปด้วย
อะไรจ้า
อุ้มบุญบอกว่าไปด้วย เห็นรุ่นพ่อเดินผ่านแล้ว อยากมาด้วยเนาะเอาจำเอาจำเอาที่นี่ยังประทันแล้วเด้อ
ควันบอยหน่อย
ฝ่าวแล้วเด้อค่ะที่นี่ บอกว่าไปหา แม่แป้งไปหาจันเจ้าแล้วทีนี้จำเอาจำเอาเลย
จาขนมเ
ข่อยละหอบเลยที่นี่ เพราะว่ายางประทัน ยางไหวโพด ดูปกติหญ้า เขา จะรีบกินรีบกินเพราะว่า
ยางไวที่ไหนยาง ยางปกตินี่
อันนี้ หญ้านี่ก็ประหยัดประหยัด กลัวหมด สิเฝ้าไปใส่เท
เอาก็เมื่อกี้ก็บอกให้เดินเร็วๆ
เอาเดินเร็วๆแล้วก็เดินอันนี้แล้วก็เหนื่อยละสิเนาะ
พอเดินเร็วก็บอกฟ้าไปใส่แท้
คอยหน่อยเป็นไร อ่ะทางงานเจ้าลงมาเดินมา
โอ้ย
เดี๋ยวเขาจะขี่ให้ดู มันจะเดินไหม ถ้าเขาขี่คอพี่ทองก็ไม่เดินเหมือนเดิม โอ้ <laughs> พลขับพลขับ สามล้อพ่วง
พี่ทองบอกงงทางนี้ทางไหนนี่ ไม่ได้มานานงงแล้วปกติถ้าเลี้ยวทางนี้นี่จำเมาเลยดิ
ใช่ วันนี้จะรีบจำตั้งแต่นู่นแล้วสามแยกเออสี่แยกนู่นแล้ว ว่าไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วไม่ใช่บ่
เดือนกว่าแล้วมั้ง
นะ มาหาอาจารย์เจ้าเป็นเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่ก่อนออกพรรษาจนออกพรรษาครบหนึ่งเดือนผ่านพ้นไปเรียบร้อย โอ้ยังไม่ทันได้ไปสแกนจุดเรียน สองทุ่มก็ไปสแกน
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป เพราะว่า ภารกิจเยอะซะเหลือเกิน อ่ะตอนนี้ก็มาถึง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาถึงจันเจ้าแล้วมาถึงจันเจ้าแล้ว
เดี๋ยวไปหาพี่ดาวก่อน
ดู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 น้องดาว น้องดาวบอกว่าอะไรวะนี่ งาใหญ่ๆยาวๆมาจากไหนอู้อู้ อู้
ไม่เจอนานมากเลย
อู้ เพราะว่าไม่เห็นพ่อทองมาหานานแล้ว ก็ไม่ได้ไปแห่งานด้วยกันนานแล้วเหมือนกันเนาะ นู่น เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปแห่งานกับ น้องดาวนานแล้ว
ทำอะไรลูก
เราก็ไม่ว่าง น้องดาวก็
ว่าไงดาว
เลยได้ไปกับเชือกอื่นๆ
ดาวว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทักทายก่อนทางนู้นแม่เรียกแล้ว
แป้งเรียกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวรอให้น้องปอนทำความสะอาดเสร็จก่อน
แม่ แม่แป้งเรียกหาแล้วได้ยินเอาดูดูดูเขาทักทายกันดูเขาทักทายอู้อู้ หรือตอนมาใหม่ๆทำท่า น้องดาวบอกว่าหายไปไหนมาพระทองไม่เห็นมาหาน้องดาวเลย ไปแห่งานก็ไม่เห็นไปด้วยกัน
ไม่ดาว
อ่าไปทักทายพระทองก่อนลูก ไปทักทายพระทองก่อน
อ่า
ดูดูดูโตแล้วใกล้ใกล้ใกล้จะเท่ากันกับพระทองแล้วเออถูแล้วถูแล้วทีนี้เอา
เทียบเลยเทียบเลย เทียบรุ่นเลยเทียบรุ่นเลย
เอาเออเออ
เทียบรุ่นเลย
เออทักทายดูทักทายดู เออ เออ คิดถึงนานคิดถึงนาน เพราะว่าไม่ได้มาหาก็เป็นอย่างนี้แหละดูทำ
แม่แป้งเรียกแล้วแม่แป้งเรียกแล้วแม่แป้งเรียก
ดูอ้อนอ้อน ไม่แปลงเรียกเลยบอกว่าไปอยู่อะไรกับน้องดาวมานี่เขาว่าดู บอกว่ามาหาแม่แป้งนี่ไม่ต้องอยู่กับน้องดาว ดูจะทูอะไรอพ่อทองคำ ฮะ
ครบบ่
เดี๋ยว เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเรา ติดตามชมคลิปวิดีโอหน้านะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะรักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ